นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะหุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ